อยากจะชวนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นดิฉันไปมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าที่ทุ่งชมพูอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนั้นนะคะ ที่นั่นมีเกษตรกรหลายคนใช้บ่อน้ำบาดาลน้ำตื้นมากกว่า ห้าร้อย บ่อ แต่ที่น่าแปลกใจค่ะ มีหลายคนใช้น้ำตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งๆที่มีการดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้ เรื่องราวเหล่านี้น่าสนใจมาก ดิฉันหยิบยกเทคนิคนวัตกรรมใหม่ๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะทางด้านของผู้อำนวยการนะคะ โครงการชลประทานนะคะ หก ทางด้านของผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ หก ยอมรับว่าไทยเก็บกักน้ำได้เพียง เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งไม่เพียงพอค่ะ แม้แต่ละปีจะมีฝนตกมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แนวทางการแก้ปัญหาจึงใช้หลักคิดในการเติมเก็บกักดักชะลอเกิดขึ้นผ่านนวัตกรรม สาม ด้านค่ะคุณผู้ชม ก็คือเรื่องของการนำเอาวิธีการร่องเติมน้ำใต้ดินแก้มลิงด้วยการพรวนดินระดับลึก สี่ถึงห้า เมตร แล้วใส่ดินลงไปเกลี่ยโดยไม่ต้องบดอัดแน่นนะคะ เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้อย่างรวดเร็ว เป็นการระบายอากาศน้ำใต้ดินเพื่อเพิ่มความจุของน้ำใต้ดิน ต่อมาก็คือการทำฝายแกนดินซีเมนต์ค่ะ ตามฝายห้วยลำน้ำขนาดเล็กเพื่อเก็บกักทั้งน้ำใต้ดินและน้ำผิวดิน โดยน้ำผิวดินจะสร้างความชุ่มชื่นให้ผิวดิน ขณะที่แกนดินซีเมนต์จะเป็นตัวกักเก็บน้ำใต้ดิน หลักการก็คือไม่ให้น้ำนะคะ ไหลผ่านได้สะดวก น้ำก็จะดูดซับเอาไว้ใต้ดินมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้น้ำนะคะ ที่ผิวดินลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ส่วนสุดท้ายค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือการสร้างแก้มลิงขอบเขื่อน หรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เราสามารถขุดลอกบริเวณเขื่อนที่มีดินระดับสูง จะทำให้ปริมาณน้ำเก็บกักเพิ่มขึ้น ที่ที่ทำไปแล้วก็คือที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แล้วก็ที่เขื่อนลำปาวค่ะ
เมื่อบริเวณขอบเขื่อนนะครับมีน้ำเก็บกักเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะครับก็ชาวบ้านบริเวณชายขอบเขื่อนจะมีระดับน้ำใต้ดินที่สูงขึ้นมีความชุ่มชื้นและสามารถนำน้ำที่อยู่ เก็บกักบริเวณขอบเขื่อนไปใช้ในการเกษตรกรรมการอุปโภคบริโภคได้ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะ การเติมเก็บกักดักชะลอก็คือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้เกษตรกรนั้นมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี แม้ว่าจะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ค่ะ หัวใจสำคัญตอนนี้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกค่อนข้างมากตลอดทั้งปีประมาณ เจ็ดแสนล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าเราสามารถรองรับการเก็บน้ำทั้งประเทศได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
อืม
ที่เหลือซึมลงดินไหลออกทะเลค่ะ เราต้องมีวิธีการกักเก็บให้ได้มากที่สุดถึงจะใช้น้ำได้
ค่ะ โอ้ข้อมูลก็สำคัญนวัตกรรม
ครับ
ค่ะ
ก็เช่นกันนะคะขอบคุณคุณนิตยาค่ะ
ขอบคุณมากครับ